มาสวัสดีครับอยู่ด้วยกันกับเอรี่ไมครับ นี่วันนี้จะมาโฟกัสตรงไฟหน้าครับดูไฟหน้า ดำปิดปีเลยก็คือตอนนี้ไฟหน้ามันไม่สว่าง มาเดี๋ยวลองสตาร์ทดูฮะ ไฟหน้า เอาดับซะละ เออ นี่ฮะมันออกแมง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 นะอันนี้ไฟสูงนะไฟต่ำขาดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าผมจะไปโฟกัสที่ อ่า ตัว regulate นะตรงนี้นี่เพิ่งเปลี่ยนไปใหม่แล้วไฟหน้ามันไม่สว่างเลย เดี๋ยวจะมาลองเอาตัวเก่าใส่กลับไปดูว่ามันสว่างหรือเปล่าเดี๋ยวเอาตัวเดิมออกก่อน ปึ๊บ อ่าถอดออกไป น่าจะไม่ค่อยจะลงกาวมากกว่า ลองเอาตัวเดิมใส่ก่อน นี่ฮะอันนี้ตัวเดิมจริงๆเป็นตัวที่เสียแหละ อ่า ลองใส่ไปดูก่อน อ่ะเสียบปลั๊กเข้าไป ปึ้งอ่ะมาลองสตาร์ทดู โอ้สว่างทันตาเห็น ปาดแม่เจ้า นี่ครับเดี๋ยวอันนี้ตัวใหม่นะ เดี๋ยวจะลองขัดกระดาษทรายตรงนี้ดู ให้มันลงกาวอีกหน่อยนึงฮะ เดี๋ยวไปดูว่าขัดกระดาษทรายแล้ว ไฟหน้ามันจะสว่างขึ้นไหม อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองใส่ดู มาใส่กันดู ไปดูว่าจะลงกาวดีหรือเปล่า อ่าเสียบปลั๊กเข้าไป ปึ้ง อ่าเหม็งเหม็ง อ่ะเป็นยังไงบ้างครับสาเหตุไฟหน้าไม่สว่างก็ผมเล็งไปที่ตัว regulator นะที่มันไม่สว่างนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะยอมใช้ตัวที่ไม่สว่างไปก่อนเพราะว่าผมซื้อมาใหม่อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู อ่ะนี่ มันก็ออกแม็งแม็งนิดเดียวฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใช้ไปสักพักหนึ่งฮะก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไฟหน้าไม่สว่างได้นะครับสำหรับตัว regulator นะถ้า ถ้าผมถอดออกเลยเนี่ยโอ้โหไฟมันจะสว่างจ้าเลยมันจะเป็นไฟตรงมาเลยนะครับถ้าใส่อีกตัวหนึ่งก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยไฟมันจะ drop ลงมานิดนึงแล้วถ้าใส่ตัวที่ผมซื้อใหม่เนี่ยไฟมันจะเหลือแค่นี้นะครับแต่ผมจะใช้ตัวนี้ไปก่อน นะ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปรีวิวอะไรจะไปทดลองอะไรจะไปสาธิตอะไรอะไรจะมาวินากันต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย